สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ ของวันจันทร์ที่ 26 ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีไปถึง FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะนี่วันนี้รถไถของรวงแสงเจ้า M6040 นะจ๊ะ ก็ เริ่มออกปฏิบัติการได้แล้วเนาะฝีมือโดยช่างแจ็คและช่างเบิ้มค่ะทุกคนค่ะ และอีกหนึ่งคันคือเจ้าคูโบต้า M85 คันใหญ่ได้ใจเจ๊พึ่งบอกเลยคันนี้โดนสเปคถูกใจความแรง ถูกใจด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดสายเธอ12ใต้ค่ะทุกคนค่ะ เทลาน ว่าลานก็ถูกเนาะเพราะว่า ตรงนี้เหมือนเทปรับระดับนะคะทุกคนค่ะปรับระดับให้ ตรงนี้มันจะต่ำแรงแล้วเวลาน้ำมันจะไหลนะคะมันจะไหลบ่าลงไปด้านล่างดังนั้นเราก็เลยได้โอกาสที่ว่า ได้ดินหลวงเนาะดินสาธารณะสาหลวงค่ะเราเอามาเทให้เกิดประโยชน์ในที่สาธารณะค่ะนี่จัดให้ค่ะหลวงตาขอมาพระอาจารย์ขอมาทีมงานจัดให้ค่ะชอบแบบไหนสไตล์ไหน บอกได้ค่ะเราพร้อมยินดีนะคะเพื่อว่า จะเป็นประโยชน์ ในการใช้สอยเนาะสำหรับที่สาธารณะเรายินดีมากค่ะทุกคนค่ะ มาแล้วจ้ะเจ้าอามน้อยซอยยิกยิกของเราเนาะก็ โบกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกที่เทแล้วตำแหน่งแล้ว มาเลยมาเลย เสียงไม่ค่อยมี แต่นางนี่แบบเหยียบดีไม่ธรรมดานะจ๊ะจะบอกให้ เอามาเลยมาเลย ดันมาดันมา เริ่มเลย ตาตาเริ่มไล่เก็บงานแล้วค่ะทุกคนค่ะ เริ่มไล่แล้ว จัดแล้วตาตา ส่วนไหนที่เก็บได้บ้างตาตาก็จะเก็บเนาะค่ะเนาะนี่สองคันแข่งขันกันเลยจ้า โอ้ แตงกริว เม็ดทานตะวัน น้องอามฝากมา โอ้โอ้โอ้ ตาตาครับ ไม่ได้จับแบบรถของตัวเองนานหลายวันนี่จัดชุดใหญ่เลยใช่ไหมครับ โอ้โห สองแรงแข็งขันค่ะ มาอีกหนึ่งคันค่ะป่าเย้ยของเรา ขาแรงใช่ย่อยอ่ะ สมมติเข้าทันเหรอ มาดิครับก็มาดิครับ มาป่าเย้ยมาเลย เย้ เทตรงนี้เทตรงนี้ ป๋าเหมือนง่วงนอนเลยอ่ะป๋าเนี่ย ป๋าเหมือนง่วงนอนเลยอ่ะ ป๋าง่วงนอนแน่นอนเลยป๋านี่ เดี๋ยว ไอ้ ไม้ใหญ่ ไม้เจี๊ยบฟันหัวหน้าโจ้ยนะเนี่ย มาแล้วของเฮียสาค่ะ โอ้ เออ โห ตรงนี้น่าจะเต็ม เดี๋ยว เต็มไหม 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 ชี้เป้าให้แล้วนะจ๊ะ ถอยให้ถูกเป้านะ ไป เอ๊ะ เอ๊ะ อ้อ อึ๊บ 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 ไป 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 ตาต้าสายดัน ลุย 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 เอาให้สวย สุดจัดจริงๆ เนาะ แต่ละคนแต่ละท่าน อะ ได้เวลาทำงานมันก็ต้องแข่งขันอย่างนี้เลยเนาะค่ะ ได้เวลาพักผ่อนก็พักให้เต็มที่ ให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ เป็นกำลังใจไปให้ FC ของเจ๊ผึ้ง และหัวหน้าจร๊ย CATซิ่งทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ได้รับกำลังใจจากเจ๊ผึ้งนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้ะ